รักฉลามขอเสนอ เฟรม ไอดอลสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคนดาจีนันเกมเมอร์กับผมแคนดาสมัตครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเฟรม เดี๋ยวมาช้าเราไปลุยน่าจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะ กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะผมกังวลอยู่ว่ามันจะสั้นจนคลิปน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่า จาก part ที่แล้วนะครับผมเรา ได้กลับมาเล่นเป็น นักสืบ spy เอ่ออะไรสักอย่างเป็นชายหนุ่มอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ เหมือนเราเปิดของในกระเป๋าแล้วก็เจออะไรบางอย่างนะ โอเคเดี๋ยวมาลองดูกัน ตะกี้นี้เราจะโดนยิงก่อนดังนั้นเราต้องสลับนะครับผมเป็นเอาโต๊ะมาบัง เฮ้ยออกมา ปั๊บตำรวจยิงปุ๊บ เราหลบเราต้องหลบหลบขึ้นโต๊ะมับมาให้ยิงพลาดนะจังหวะนี้ แล้วก็หนีนะครับทางระเบียงโดดลงไป แล้วเข้าหน้าต่างปะโอเคเข้าหน้าต่างแล้วเปิดประตู achievement ปลดล็อกนะครับผมอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันขอโทษด้วย อ่างงงงงงสิเพื่อน
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
โอเคต่อไปเราเปิดประตูออกมาขึ้นบันไดชั้นสองน่าจะเจอตำรวจแล้วโดนจับนะ ดังนั้นเราต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่าง เราเปิดประตูออกมาขึ้นบันไดแล้วน่าจะเข้าประตูนะครับผมเราเปิดประตูออกมาอีกทีไม่ได้ล็อกนะ เปิดประตูออกมาเจอตำรวจเข้าประตูเปิดประตูโอเคน่าจะใช่ประมาณนี้ขอลองดูก่อน โอเคเราขึ้นบันไดออกไปเราเข้าประตูไปครับจังหวะนี้ แล้วเราก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดประตูเอ้าไม่ได้เหรอ โอเคตรงนี้ไม่ได้แล้วนั้นเราต้องเปลี่ยน อ่าเดี๋ยวผมจะให้ประมาณนี้แล้วกัน เราเข้าประตูไว้ก่อน วิ่งไป เราเข้าประตูอีกรอบหนึ่ง ออกประตูหลังตำรวจนะครับผม แล้วก็จะออกอีกประตูหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจอีกคนอยู่ผูกเชือกรองเท้าเหรอ มันคุ้นกับฉากแรกมากเลยนะแบบเนี้ย โอเควิ่งไปเจอตำรวจจับเรียบร้อยจังหวะนี้ อ่าทีนี้เราต้องมาเล่นขึ้นลงขึ้นบนลงล่างกันอีกแล้ว เอาละได้เวลาเครียดอ่าผมว่าน่าจะเอาอันนี้ไว้นี่นะแล้วเราจะขึ้นบันได ถ้าขึ้นบันไดเราก็จะเราก็จะจะไปไหนดี นี่จะขึ้นบันไดไปอีกต่อหนึ่งเพื่อขึ้นบันไดไปอีกต่อเพื่อวิ่งไปข้างหลัง
A few moments later.
อ่ะขอลองดูก่อนไม่ค่อยชัวร์นะ ข้างหลังปึ๊บ ขึ้นไหมโอเคขึ้น ขึ้นแล้วไงต่อ ขึ้นอีกใช่ไหม โอเค ตำรวจไม่เห็นนะครับ แล้วเสร็จแล้วยังไง ทุบไหม อ๋อ ขึ้นบันไดไม่ถูก ตรงนี้ไม่ถูก โอเคนะผมลองแบบนี้ดูสิ คิดว่าน่าจะได้นะ โอเค ตอนแรกเราตีตำรวจให้สลบก่อน แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ จังหวะขึ้นไปข้างบนนั้นเราก็ โอเค ยังไม่เห็นตำรวจนะ เราก็วิ่งไปก่อน เราเจอตำรวจแต่เราขึ้นบันไดไป จากนั้นเราไปอ้อมหลังตำรวจทุบอีกหนึ่งทีแล้วเราก็ลงมานะ พอทีนี้ลงมา อ๋อ ไม่ได้แฮะ เราไม่ได้ลง โอเค งั้นเราต้องสลับนิดหน่อยนะครับผม ก็คือเราจะทุบตำรวจก่อน เสร็จแล้วเราปีนบันไดขึ้นไปนะ เพื่อที่จะหลบตำรวจที่อยู่ตรงบันไดนะครับผม เราก็ขึ้นบันไดหนีตำรวจไปอีกทีนึง จากนั้นเราเจอตำรวจอีกคนนึงก็ทุบซะ จังหวะนั้นนะครับผมเรารีบปีนขึ้นไปนะ เราก็จะผ่านหลังตำรวจอีกคนไปได้สบายๆ อ่า ทีเนี้ยแหละรอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รอดให้มันรู้ไป ทีเนี้ยผมกังวลว่าเฟรมสุดท้ายอ่ะ เราจะขึ้นไปเจอตำรวจหรือเปล่า หรือว่ามันต้องจบที่ขึ้นบันได โอเค เฟรมสุดท้ายเราไม่รอดนะ ทำไงดีทีนี้
เดินทางข้ามเวลา
เอ้ย เหมือนจะได้นะ เอ้ย รอบนี้ได้ทุกคน ได้ อย่างเงี้ยได้ ได้ชัวร์ อ๋อ สรุปนะครับ เราสลับกันนิดหน่อยนะ คือเราต้องให้ เอ่อ มันปีนบันไดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะงั้นเราเลยต้องจัดใหม่นิดหน่อย โอเค ได้ละ ได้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  เออ ท้าทาย ท้าทาย อันนี้ท้าทาย ต่อไป อันนี้อีกแล้วเหรอ ทางเดินที่คุ้นเคย อันนี้จะเราลูดลงมาใช่ไหม โอเค แต่เราจะโป๊ะเจอตำรวจนะ ถ้าเราทำแบบนี้ เราต้องสลับช่องเพื่อไม่ให้ตำรวจรู้ นี่เรียบร้อย โดนจับ โอ้ย โดนยิงตายเลย โดนยิงร่วงเลยเหรอ อ๋อ อันนี้สลับไม่ได้ แสดงว่ายังไงมันก็ต้องให้อยู่ข้างล่างแน่นอน โอเค งั้นก็ดูไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ดูจากตรงนี้ โอเค ขอลองดูหน่อย น่าจะประมาณนี้นะ คือเราขึ้นมา แล้วก็ปีนลง อ่ะ ลงมาอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว แล้วเราจะเจอดงนกพิราบนะ เราต้องไล่ไปก่อน ได้ไหม ได้ โอเค เสร็จแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม จังหวะนี้ก่อนที่เราจะเจอตำรวจอ่ะ เราจะเปลี่ยนไปขึ้นด้านบนก่อนนะ ตำรวจจะได้ไม่เห็นเรา เรียบร้อยครับ ผ่านไปได้อย่างสวยงาม นี่เดี๋ยวหรอ บันได ไอทางเดินวน ส้มฟ้าอีกแล้วเหรอ มันเหมือนมันเหมือนเดิมมากเลยนะ เอาตรงๆ มันเหมือนฉากแรกมากเลย แค่เปลี่ยนว่าไอ้ลุงนั้นมันมันมันไปแล้วอะ แต่แต่วิธีเล่นหรือด่านอะไรเงี้ยมันเหมือนเดิมจริงๆ โอเค ด่านนี้ผ่านมาแล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้นะ เราจะออกส้มปุ๊บโดนยิงไม่โดน แล้วออกส้มอีกทีทุบตำรวจไปหนึ่งที แล้วเราก็หนีครับออกฟ้าเพื่อจะทุบตำรวจตรงกลาง ทุบไหมทุบไปอีกหนึ่งที เสร็จแล้วเราก็ออกส้ม อ้าว ไม่ออกส้มแล้วไปไหนนั่นน่ะ ขอออกส้ม ออกส้มเถอะ โอเค ออกส้ม ออกส้มสวย ไปฟ้าแล้วเราจะออกข้างหลัง ออกเป็นฟ้าข้างหลัง ถูกไหม ถูกแล้วเพี้ยไปหนึ่งที เออ แล้วเราก็เข้าส้มแล้วก็ออกส้ม โอเค ได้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 ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก ใช่ นี่เราหนี อ๋อ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นตำรวจธรรมดาแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คนที่ตามเราคือลุงลุงอ้วนนะ ลุงลุงแก่ๆ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นตำรวจธรรมดา แสดงว่าลุงอ่ะไม่อยู่แล้วจริงๆนะ อ่า ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตำรวจธรรมดาก็ใช้เหมือนเดิมเลย ขัดลำกล้องเหมือนเดิม อืม แสดงว่าของในกล่องต้องเป็นของที่แบบสามารถแก้ไขเวลาได้อะไรแบบนี้เหรอ แล้ววันนี้ใครจะมาเจอ เป็นผู้หญิงอยู่ดี อ๋อ แต่เรา แต่เราตอนรอบนี้เราเสียเลือดนะ รอบที่แล้วไม่เสียนะ อ่า จังหวะนี้ นั่นใครเนี่ย จะมองดู ป๊าบ อืม มีจุดบุหรี่ให้ โอ้แต่เย็น แต่เย็นกว่ารอบแรกมากเลยนะ เอาตรงๆ แล้วก็มาที่ผู้หญิง เป็นสปายผู้หญิงอีกไหม ไม่ เป็นรอยจูบหนึ่งที ยิ้ม แล้วก็จบเฟรม เดี๋ยว <laughs> ยังไงอะ ยังไงอะ ไอ้มันจบจริงนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ สรุปคือเราแก้ไขทุกอย่างจากตอนแรกเนี่ยที่ ผู้หญิงอาจจะโดนหารเลขด้วย เพราะถูกลุงตามอยู่ กลายเป็น เราเปลี่ยนอดีตแล้วก็ฆ่าลุงไปแล้ว เพื่อหาฉากจบที่เจอกับแค่ผู้หญิงแล้วก็จบเนี่ยเหรอ ยังไงอะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมันเป็นยังไงอะ ตายแล้ว งงจริงจังนะเนี่ยอันนี้ทุกคน ไม่เข้าใจแบบไม่เข้าใจเลยอะ งงเลยอะ ให้ตายเถอะ โอเค อันนี้เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมผมว่า save ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะตัดไปเจอกันตอนจบนะ หนึ่ง สอง สาม เอาละเรากลับมาที่เดิมแล้ว ทีนี้เราลองมาสรุปกันอีกรอบหนึ่ง สรุปตอนนี้ลุงอ้วน ลุงอ้วน อ่า ไปแล้ว คือเราจัดการเรียบร้อย ทีนี้จะเหลือแค่ spy กับผู้หญิง แล้วผู้ชายแว่นที่อยู่หน้าจอคือใคร แล้วของในกล่องนั้นคืออะไรกันแน่ งงครับทุกคน เอางงมากเลย แต่ว่านั่นแหละครับ ก็คือถือว่าจบแล้ว เราก็อัดมาประมาณ สิบห้า นาที ก็ตัดจริงๆ น่ารอบนี้น่าจะไม่ถึง สิบ นาทีนะ ก็โอเคครับทุกคน น่าจะได้หนึ่งคลิปที่อยู่ในมาตรฐานของเฟรมพอดีนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเฟรมในภาคแรกวันนี้นะ สรุปก็คือไม่รู้อะไรเลยของในกล่องเราก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไว้เลยนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ผมคันดาสมะและเฟรมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。